ในร่างกายของคนหนึ่งคนเนี่ยประกอบอยู่สี่ส่วน มันไม่ได้แยกไปเลยนะ ทั้งหมดเนี้ยรวมอยู่ในร่างกายเรา ก็คือมีโซมา หรือ body ก็คือเป็นร่างกายที่จับต้องได้ ถามว่าทำไมต้องสอนเรื่องนี้ เพราะว่าถ้าไม่สอนพี่น้องก็จะมองว่า เนี่ยมองว่าผิวหนังเราอะคือเนื้อหนัง แต่จริงๆเนื้อหนังเราไม่ใช่ เนื้อหนังเราคือซาร์หรือเฟชก็คือความปรารถนา ตัณหา ความหิว ความต้องการ หลายที่เอาเนื้อหนังกับร่างกายมารวมกัน ซึ่งจริงๆและแยกกันนะคะ ข้อต่อไปก็คือโซ ก็คือจิตใจหรือ พุชเคนั่นเอง จิตใจ รวมไปถึงส่วนที่ไม่ใช่วัตถุหรือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ความคิดจิตใจ สัญชาตญาณ สิ่งนี้มีในคนและสัตว์ เพราะฉะนั้นสัตว์จะไม่มีนิวมาหรือสปิริต สัตว์ไม่มีจิตวิญญาณที่คุยกับพระเจ้า มีแค่เราเท่านั้นที่มีจิตวิญญาณที่คุยกับพระเจ้า ซาก สี ฟ้า หรือว่าเนื้อหนังนั่นเอง เนื้อหนังคือความปรารถนา คือความต้องการ คือตัณหา เราอยากมี อยากนั่น อยากนี่ ความหิว ทั้งหมดสัมพันธ์กันหมดเลย เพราะถ้าเนื้อหนังหิว จะส่งผลให้จิตใจเราเริ่มกระวนกระวาย จิตวิญญาณเริ่มฟังพระวจนะพระเจ้าไม่ได้ ร่างกายต้องออกไปหาอะไรกิน เพราะฉะนั้นจริงๆแยกไม่ได้ แต่ให้พี่น้องรู้ว่ามารซาตานทำงานตรงไหน เมื่อมนุษย์ล้มลงในความบาปทำให้จิตวิญญาณของมนุษย์คนนั้นตาย จิตวิญญาณอยู่ที่ข้างในลึกสุด เมื่อคนล้มลงในความบาป จิตวิญญาณเริ่มตายเพราะเขาไม่เชื่อพระเจ้า เนื้อหนังคือความต้องการที่เป็นความบาปของมนุษย์ วันนี้เราพูดถึงเนื้อหนังไม่ดีเนาะ ไม่ได้พูดถึงเนื้อหนังดีนะ อาดัมกับเอวาอยากกินผลไม้ก็กินตามความต้องการ ตามเนื้อหนังที่เขาอยากกิน เขาจึงต้องตายฝ่ายเนื้อหนัง แต่ตอนหลังเขากลับใจ จิตวิญญาณเขาไปอยู่กับพระเจ้า แต่ร่างกายฝ่ายเนื้อหนัง ของอาดัมกับเอวาต้องตาย เพราะเขาทำตามเนื้อหนัง ถ้าเราดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังไปเรื่อยๆ เราก็ต้อง ตาย ฝ่ายร่างกายมันตายตามอายุไขปกติอยู่แล้ว แต่ว่าฝ่ายวิญญาณจะตายด้วยนะคะ ต่อไปดูที่คำว่าจิตใจนะคะ พุชเค หรือว่าโซ สิ่งนี้เป็นตัวบอกว่าเราเป็นใคร เราชอบอะไร เราคิดอะไร สิ่งนี้เป็นตัวบอกตัวตนจริงของเรา และเป็นสิ่งที่เราจะไปรายงานต่อพระเจ้าด้วย เราไม่ได้เอาร่างกาย ไม่ได้เอาเนื้อหนังไปรายงานต่อพระเจ้า เราเอาจิตใจ เอาโซไปรายงานต่อพระเจ้า ต่อไปนะคะ นิวมาหรือว่าสปิริต ก็คือข้อสีส้ม ก็คือจิตวิญญาณ pneuma หรือว่าสปิริตก็คือวิญญาณที่เราคุยกับพระเจ้าติดต่อกับพระเจ้า มีในมนุษย์ผู้เชื่อเท่านั้น ก่อนเราบังเกิดใหม่ ก่อนเรารับพระเยซูเข้ามาในชีวิต ก่อนเราบังเกิดใหม่ เราเป็นสีนี้อาจารย์อ่ะก่อนเราเชื่อพระเจ้าเราเป็นจิตวิญญาณที่ตาย แต่พอเราเชื่อพระเจ้าปุ๊บเราบังเกิดใหม่ จิตวิญญาณของเราเป็นสีแดง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วจิตวิญญาณของอาดัมกับเอวาไม่ได้หายไปไหน แต่เป็นสีดำฝังอยู่ในร่างกาย คริสเตียนเนื้อหนังเลิกทำบาปไม่ได้ เพราะจิตวิญญาณของเขาเป็นสีดำยังไม่บังเกิดใหม่ การที่เรารับเชื่อพระเยซูไม่ได้หมายความว่าเราบังเกิดใหม่แล้วนะ คนที่บังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณจริงๆ คือคนที่เลิกทำบาปได้ พร้อมให้พระวิญญาณช่วย แต่ถ้าเรายังเดินตามเนื้อหนังอยู่ เราเป็นคริสเตียนแค่ปาก จิตวิญญาณของเรายังเป็นสีดำอยู่เลย พระวิญญาณก็เตือนว่าอยากให้เราเลิกทำบาปเราก็ไม่ฟังเนี่ยเขาเรียกว่าจิตวิญญาณที่ตายแล้วก็เป็นสีดำ